สวัสดีค่ะ ที่นี่คือวัดโสธรวรารามวรวิหาร ซึ่งเป็นพระอารามหลวง วัดโสธรวรารามวรวิหาร สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
ค่ะ เมื่อเรามาถึงวัดโสธรกันแล้วนะคะ เราเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรกันเลยดีกว่าค่ะ
สิ่งสำคัญที่ทำให้วัดโสธรวรารามวรวิหาร มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปก็คือ พระประธานในพระอุโบสถ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราที่เรารู้จักกันในนามของหลวงพ่อพุทธโสธร นานเล่าว่าครั้งนั้นยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีพระพุทธรูปลอยน้ำมาสามองค์ที่แม่น้ำบางปะกง พอมาถึงบริเวณสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งชื่อเรียกว่าอะไรก็ไม่ประจักษ์ ก็มีชาวบ้านเห็นพระพุทธรูปลอยน้ำมาทั้งสามองค์ เกิดเอะอะโวยวายขึ้นให้ช่วยกันอัญเชิญขึ้นมาบนฝั่ง ด้วยการเอาเรือออกไปอัญเชิญ ด้วยการช่วยกันยกขึ้นเรือแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะยกเอาขึ้นมาไม่ไหว จึงเปลี่ยนวิธีการเป็นเอาเชือกเส้นใหญ่ไปคล้ององค์พระทั้งสามองค์อย่างแน่นหนา แล้วให้ชาวบ้านที่มีอยู่ชักลากดึงขึ้น จะเอาขึ้นมาบนฝั่งน้ำ แต่ทำอย่างไรก็ไม่สำเร็จ เพราะชาวบ้านที่มีอยู่เป็นจำนวนมากมายนั้น ไม่อาจจะฉุดดึงรั้งเอาองค์พระทั้งสามองค์ที่ลอยอยู่ปริ่มๆน้ำขึ้นมาได้อย่างสำเร็จ เพราะเชือกขาดรั้งเอาไว้ไม่อยู่ ประกอบกับกระแสน้ำเกิดปาฏิหาริย์ปั่นป่วนขึ้นมา เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ทำให้พระพุทธรูปทั้งสามองค์จมหายลับสายตาไปท่ามกลางความเสียดายของผู้ที่มีอยู่ ซึ่งเห็นเหตุการณ์อย่างชัดเจน ต่างพากันยกมือไหว้ท่วมศีรษะ บางคนก็พูดว่าไม่มีบุญเพียงพอที่จะอัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสามองค์ขึ้นมาได้ ผู้คนในสมัยนั้นโจทย์ขานกันต่างๆนานา พากันคิดว่าอย่างนั้น คิดว่าอย่างนี้ ไปจนบางทีก็เลยเถิดไปถึงไหนตอนไหน บ้างก็พูดว่าเทวดาฟ้าดินไม่โปรด จากนั้นต่อมาพระพุทธรูปทั้งสามองค์ที่ลอยน้ำมาในแม่น้ำบางปะกง ก็ล่องลอยกันไปเรื่อยๆ องค์หนึ่งลอยขึ้นทางบางพลี ไปผุดขึ้นที่ลำคลองวัดบางพลี อีกองค์หนึ่งผุดขึ้นมาที่หน้าวัดเสาธงธรหรือวัดโสธร ที่แม่น้ำบางปะกง ชาวบ้านช่วยกันฉุดลากขึ้นมาด้วยเชือก อีกเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่สำเร็จ ไม่อาจจะอัญเชิญขึ้นมาบนบกได้ มีผู้เสนอให้ไปเชิญอาจารย์ผู้ที่มีความรู้ทางด้านเวทมนต์คาถา เพื่อทำพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาจากกระแสน้ำให้ได้ ซึ่งก็เป็นผลสำเร็จ เมื่ออาจารย์ผู้ทรงวิชานั้นตั้งศาลเพียงตาขึ้นมาตามโบราณพิธี และเอาสายสิญจน์ไปคล้องเอาไว้ที่พระหัตถ์ ตอนนี้เองปรากฏว่าอัญเชิญเอาขึ้นมาจากฝั่งน้ำริมตลิ่งของวัดเสาธงธรได้อย่างง่ายดายมาก เมื่อนำพระพุทธรูปที่ลอยน้ำขึ้นมาได้ ชาวบ้านก็อัญเชิญเข้าไปประดิษฐานเอาไว้ที่พระอุโบสถ ทันทีรวมกับพระพุทธรูปองค์อื่น ๆ ที่มีอยู่ พระพุทธรูปองค์นี้ปรากฏว่าเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยลงรักปิดทองเอาไว้ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเป็นลักษณะของพระพุทธรูปศิลปะล้านช้าง คือศิลปะของเวียงจันทน์ซึ่งมีการสร้างพระพุทธรูปลักษณะเช่นนี้กันไปทั่วที่ล้านช้าง หลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองแปดริ้วหรือจังหวัดฉะเชิงเทราโดยแท้จริงตลอดมาหลวงพ่อพุทธโสธรหรือหลวงพ่อโสธรหน้าตักกว้าง หนึ่งจุดหกห้า เมตร สูง หนึ่งจุดสี่แปด เมตร เท่าที่มองเห็นองค์หลวงพ่อพุทธโสธรอยู่ในปัจจุบันนี้ ผู้รู้เล่าว่าองค์จริงของหลวงพ่อพุทธโสธรนั้น เป็นพระพุทธรูปทองสำริดที่องค์เล็กกว่าที่เห็นกันอยู่ แต่เนื่องจากหลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปที่มีรูปลักษณ์งดงามมาก มีผู้เกรงว่าจะเป็นอันตรายอาจทำให้ผู้ใจบาปมากระทำมิดีมิร้ายได้ จึงจัดการสร้างพระพุทธรูปปั้นขึ้นใหม่ แล้วเอาองค์จริงของหลวงพ่อพุทธโสธรประดิษฐานไว้ข้างใน ไม่ให้ใครเห็นจนบัดนี้ ประชาชนที่มากราบสักการะหลวงพ่อโสธร นอกจากมาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวแล้ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือการบนบานศาลกล่าวขอพรจากหลวงพ่อ หลวงพ่อโสธรเป็นที่ขึ้นชื่อลือชานักเรื่องการบน คนทั่วไปมักจะบนหลวงพ่อขอพรให้ตนเองประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ แต่ถ้าได้รับความสำเร็จความปรารถนาแล้วก็จะมาแก้บนหลวงพ่อ
ความศรัทธาและความเชื่อถือที่มีต่อหลวงพ่อโสธรมีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เราลองไปฟังความคิดเห็นจากคนที่มาไหว้หลวงพ่อโสธรกันค่ะ
สวัสดีนะคะจะถามว่าแต่ละท่านชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อสมพรอาสมพร
ชื่ออะไรคะ ค่ะ ค่ะนะคะ
สุพิชาค่ะ
สุพิชาค่ะหนูจะถามว่าทำไมท่านถึงมีความเชื่อที่วัดหลวงพ่อโสธร
อ๋อ วัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นเป็นเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะ มีอายุมายืนยาวมาก็ ตั้งแต่ที่รู้มาใช่ไหมก็มีความศักดิ์สิทธิ์ที่มีคนนับเป็นเป็นร้อยร้อยปีมาแล้ว นะ หลวงพ่อนี่มีประวัติที่ที่ที่ดีนะคะที่ศักดิ์สิทธิ์และอย่างคนมาไหว้เนี่ยจะทั่วทุกสารทิศโดยมากจะมาหาหลวงพ่อพุทธโสธร นะ ค่ะโดยมากดูท่านระดับสูงๆท่านเทพนะเทพมาที่วัดหลวงพ่อความเชื่อมั่น อันนี้คือแน่นอนนะคะ
แล้วเพราะอะไรคะถึงทำให้เรามีความมั่นใจมาก
อ๋อ มั่นใจมากเหรอ บางครั้งเนี่ยที่เราพูดขอเลยหลวงพ่อ มันเหมือนกับเราได้สมความปรารถนานะ จะขอคือสิ่งบางอย่างให้คลายทุกข์คือได้จากหลวงพ่อคือคลายทุกข์นี่คือความมั่นใจ
ความ
คือเราศรัทธาและแน่วแน่
ศรัทธาและเชื่อถือ
ใช่แน่นอนศรัทธาเชื่อถือก็เลยเกิดให้การว่า ท่านที่มาจากต่างจังหวัดหลายๆท่านคือมาจากไกลจากไหนไหนก็มาเลื่อมใสหลวงพ่อ โสธรนี่แน่นอนจ้ะ
สิ่งของที่คนนำมาแก้บนก็คือไข่ต้ม และการแก้บนด้วยละครรำ ชีวิตของนางรำละครแก้บน อาชีพหนึ่งซึ่งทำงานคอยแก้บนให้คนอื่นมีความสุข และชีวิตเขามีความสุขแค่ไหน เราลองมารู้จักตัวตนของพวกเขากันค่ะ
อ๋อเริ่มรำตั้งแต่อายุพอออกจากโรงเรียนป หกค่ะก็เริ่มมารำได้แล้วอืมแต่แล้วแต่บางคนบางคนเขาก็จบมสามมาอะไรเงี้ยมสาม เพราะว่าบางทีอะเรามารำละครเนี่ยมันก็ช่วยอาชีพเป็นอาชีพหนึ่งที่ช่วยเหลือทางบ้านเราได้อะไรเงี้ยเพราะทางบ้านฐานะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมเป็นเป็นชาวนาชาวไร่เรามาทำอย่างนี้เลี้ยงครอบครัวครอบครัวก็ได้ประโยชน์จากเรา อะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนอย่างอย่างอย่างตัวพี่เนี่ยคือที่บ้านฐานะ ค่อยดีเป็นแบบหาเช้ากินค่ำมาทำงานอย่างนี้ก็ดีหน่อยไม่ต้องตากแดดเนาะอยู่แต่ในร่ม ใช่เพราะว่าถ้าไปทำไร่เงี้ยเราก็ทำได้เต็มที่ค่าจ้างในไร่กับที่นี่ต่างกันมากเพราะที่นี่เรตติ้งจะสูงกว่าเพราะอะไรคนแต่ละคนน่ะเวียนว่ายกันเข้ามาไหว้พระกันเป็นร้อยเป็นพันคนแต่ทำไร่เนี่ยต้องรอว่าจังหวะไหนที่เราจะต้องได้ไปทำอะไรเงี้ยมาทำอย่างนี้ดีกว่าในครอบครัวได้ อืมพอทำได้มันก็ไม่เหนื่อยหรอกถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่เหนื่อยหรอกเหนื่อยเป็นบางครั้งที่คนเยอะๆคนเยอะๆแล้วบางทีก็เหนื่อยนะถามว่าบางอารมณ์ก็ขี้เกียจเป็นเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าอะไรว่าคนเราอ่ะเวลากินข้าวกินข้าวอย่างเดียวกันบ่อยๆก็เบื่อ อย่างเราเราทำทุกวันเราก็เบื่อเป็นก็มีอารมณ์ที่ขยันแล้วก็ ไม่ขยันขี้เกียจเพราะอะไรฮะคนเราแม่งก็รู้สึกว่าพอรำๆไปก็รู้สึกว่าเออวันนี้ขี้เกียจไว้รำมากๆแล้วเบื่ออะไรเงี้ย <laughs> จะมีอารมณ์ที่ขี้เกียจแล้วก็ไม่ขี้เกียจ หมุนเวียนกันนะคะหมุนเวียนกันไปเข้าห้องน้ำพักอะไรบ้างก็ตัวก็มีประมาณเกือบยี่สิบตัวค่ะเสาร์อาทิตย์ก็จะเพิ่มเยอะหน่อยก็มีเด็กเสาร์อาทิตย์มาสมทบอะไรเงี้ย
แล้วรายได้ต่อคนเท่าไหร่
ต่อคนก็แล้วแต่ถ้าเป็นมีวิชาเยอะๆทำอะไรได้เยอะๆก็จะเป็นหมื่นกว่าบาท โอ้ เยอะไหม ก็พออยู่ได้นะ <laughs> ธุรกิจค่ะไม่มียังไม่คิดตอนนี้
รับงานนี้อย่างเดียวเลย
ค่ะก็พอพอพอทำงานนี้เวลาอาชีพเสริมมันก็ไม่พอแล้วไงพอเรามาทำงานเนี่ยเจ็ดโมงครึ่งรับแปดโมงนะ กว่าเราจะเลิกก็ประมาณสี่โมง แล้วเราก็หมดเวลาเราก็กลับไปพักผ่อนแล้วอะไรเงี้ย แต่อาชีพเสริมพวกอย่างอื่นก็จะมีไปงานนอกนอกเวลาก็จะได้ต่างหากได้เป็นพิเศษ ออกงานนอกแล้วก็จะได้เป็นรางวัลมั่งถ้าเราถ้าคนที่หาไปมีน้ำใจให้เราเราก็จะได้ค่าตัวอยู่ประมาณสี่ร้อยบาทต่อครั้งที่ออกไปรับงานนอกนะ
ที่นี่มีวันหยุดไหมคะ หรือว่าทำทุกวันเลย
มีค่ะ มีวันหยุดแล้วแต่เราจะเลือกที่จะหยุด แต่ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์เพราะคนมันจะเยอะมาก เขาต้องการใช้ตัวละครเยอะอะไรเงี้ย ก็ก็ตัวละครเยอะๆก็หมุนเวียนกันหยุดอะค่ะสลับกันถ้าสมมติวันนี้พี่หยุด พรุ่งนี้ก็จะเป็นเพื่อนอีกคนหยุดสลับกันไปหยุดได้ ก็ประมาณวันหนึ่งสามคน เวียนกันจนกว่าจะครบ ครบ ถ้าเรามีธุระจำเป็นเราจะหยุดกระทันหันเราก็ต้องแลกเวรกันอะไรเงี้ยก็ต้องผลัดกันอีก
แล้วพี่คิดว่าพี่จะทำอาชีพอื่นบ้างไหมคะที่ไม่ใช่รำอะ
ไม่ใช่รำเหรอไม่รู้นะก็ตั้งแต่มารำกันก็รู้รู้สึกว่าชอบก็ทำอาชีพนี้แต่ก็ก็เราก็มีอาชีพเสริมอย่างอื่นอาจจะเป็นอย่างอื่นหรือตอนนี้ยังไม่คิดหรอกแต่แต่ก็ที่เราทำนี่คือการชอบก็เลยคิดว่าจะเป็น
คนส่วนมากที่มาไหว้พระที่วัดหลวงพ่อโสธร นอกจากมาขอพรแล้วก็มักจะมาบนบานศาลกล่าวในเรื่องต่างๆ วันนี้เรามารู้จักบุคคลเหล่านั้นกันค่ะ
อยากทราบว่าทำไม กับขอเรียกคุณพี่ ชื่ออะไรคะขอเรียก
พ่อกับเจี๊ยบ
อ๋อชื่อชื่อพี่เจี๊ยบโอเคนะคะคือว่าหนูอยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกแก้บนด้วยละครทำไมไม่แก้บนด้วยไข่ของคนนะคะ
ที่เห็นเขาบนกัน ที่ก็ ที่นี่ที่นี่ก็มีเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ไม่รู้จะแก้บนด้วยวิธีอะไรเห็นเขาบนกันพี่ก็เลยทำบ้างคนมันเกิดผลสำเร็จพี่ก็เลยบน
ค่ะค่ะแล้วทำไมแล้วพี่บนว่าอะไรคะ
เกี่ยวกับอะไรคะ
อ๋อบนเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรเหรอบนเกี่ยวกับ หายป่วยที่เขาไม่สบาย ป่วยหนักก็เลยบน
ให้หาย
ให้หาย
แล้วหนูอยากรู้ว่า
บนไปแล้วแบบว่ามีอาการดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นเลยเหรอ
ได้สิคะเราทำให้คนอื่นสบายใจเราก็ต้องได้บุญเนาะ
พี่คะหนูถามว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขามาบนอ่ะแล้วเขาแบบบนเรื่องสิ่งไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วพี่ไปแก้บนให้เขาพี่จะบาปไหม
อ๋อบนสิ่งที่ไม่ดีเหรออันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเรา อยู่ที่คนบนมากกว่าว่าเขาจะบนเรื่องอะไร ผิดถูกผิดถูกนี่คือเราแค่เป็นเป็นเหมือนกับสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาสบายใจมากกว่าเหมือนกับแก้บนไปแล้วเขาสบายใจเขาทำเรื่องผิดถูกอันนี้มันก็เกี่ยวอยู่ที่เขาไม่เกี่ยวกับเราเพราะเราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเขาไปบนในเรื่องอะไรแต่เรามีหน้าที่แค่ทำให้เขา เหมือนกับเขาติดสินบนแล้วก็คือเขาขาดกันเท่านั้นเองแต่เขาจะบนเรื่องอะไรเราไม่มีสิทธิ์รู้เรื่องของเขา
พี่คนนี้เขาหายหายป่วยแล้วค่ะแล้วถ้าเกิดว่าพี่ไม่มาบนอ่ะเขาจะกลับเป็นอีกไหมคะ
ไม่
ไม่มาแก้อะไร
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไงพี่ก็เลยต้องมาแก้ เพราะว่าเราบนท่านแล้วเราก็ต้องมาแก้ไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาอะไรเงี้ยกลัวมีปัญหา ต้องมาแก้
เอาคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ที่อยู่บ่อทองชลบุรี
โอ้มาไกลเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ง้อแต่ว่าคุยไปคุยมาก็ บอกว่า เขาไม่ได้อยากเลิกรา เขาแค่ตัดสินใจ
พี่คะแต่ก่อนเนี่ยเขามีการรำแบบนี้เหรอคะรำชุดนี้หรือว่ารำชุดอื่นดนตรีแบบอื่นการแต่งกายแบบอื่น
อ๋อมีค่ะมีมีเป็นนอกเหนือจากนี้ก็มีพิเศษอะไรเงี้ยนะคะที่ไม่ใช่รำแก้บนก็จะเป็นพวกมโนรา เงาะรจนาพระรามตามกวางพม่าลำขวัญพวกอาเหงาพวกอะไรเงี้ยค่ะพระไวยหรือศรีวิชัยสุโขทัยอะไรเงี้ยค่ะ มีลำพัดพวกตะลิตีตัดอะไรเงี้ยจะมีแบบเซิ้งเซาหญิงเยอะๆอะค่ะ
พี่มาบนกับหลวงพ่อโสธรไว้ตั้งนานแล้วทีนี้แล้วพี่ได้ ตามที่ได้ขอกับหลวงพ่อท่านไปทีนี้พี่ก็เลยบอกว่า พี่จะมารำศรีวิชัยกับรำพญาเทพรัตน์ พี่จะมารำตรงนี้ค่ะ
แล้วพี่จะรำตรงไหนคะ
ก็รำตรงด้านเวทีหน้าละครตรงนี้
พี่มาจากจังมาจากไหนคะ
ที่มาจากพัทยาค่ะชลบุรีค่ะ
ขอถามเรื่องตัวนี้ได้ไหมคือพี่บนอะไร
ก็คือว่าให้ประสบผลสำเร็จแล้วให้พี่ได้ไปในต่างประเทศนะคะพอดีพี่ไปต่างประเทศแล้วพี่กลับมาแล้วกลับมาที่เมืองไทยให้เดินทางโดยปลอดภัย
ค่ะ พี่พี่เป็นนางรำอยู่แล้วเหรอคะ
ค่ะพี่เป็นนางรำอยู่แล้วพี่เคยเรียนรำ ที่เอ่อพัทยาค่ะ เคยทำงานเกี่ยวกับด้านนาฏศิลป์ ก็เคยเป็นนางครูที่นางภาคกับ ที่พัทยา
ค่ะงั้นก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คณะละครที่อยู่คู่กับวัดโสธรวรารามวรวิหารมาทุกยุคทุกสมัยก็คือ คณะประจวบเจริญศิลป์
เขาก็สืบทอดต่อกันมาเขาก็ทำมาจากปู่ย่าตายายเขาเขาก็ต่อกันมาเรื่อยๆมาเป็นอาชีพ เขาเป็นนางรำที่เก่งอยู่คนหนึ่งเหมือนกันเพราะเขาก่อนที่เขาจะเป็นเจ้าของเขาเป็นนางรำมานะเป็นนางรำเหมือนเราเป็นลูกจ้างเขามาก่อนแล้วเขามาตั้งคณะของเขาเองจนเขามีฐานะทุกวันนี้ก็คือเพราะว่าเขาสร้างฐานะของตัวเองด้วยการผลักดันตัวเองรำมาเรื่อยๆมีเงินเก็บแล้วมีเงินมาจ้างลูกน้องมีอะไรเงี้ย เขาก็เก่งเป็นเป็นเขาเป็นวิชาทุกอย่างเขารำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรเขารำได้ทุกอย่างจนเขาเป็นบรมอาจารย์ มาสอนรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นน้องรุ่นอะไรเหลนอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆใช่เป็นอาชีพติดต่อกันมามันเหมือนกับ
ทำสืบต่อกันมา
ใจเขารักและอย่างหนึ่งความรู้ไม่สูงเราก็สามารถที่จะเลือกงานแบบนี้ได้ บางครั้งอ่ะคนเราอยากทำงานดีๆนะแต่ความรู้ไม่ถึงก็ต้องเลือกอาชีพที่เราเหมาะสม อืม
โลกนี้ก็เหมือนกับละครโรงใหญ่ ทุกชีวิตดำเนินไปตามเส้นทางที่พรหมลิขิต หรือเส้นทางชีวิตที่ตนเองขีดเส้นทางเดินเอง ชีวิตของคนรำละครแก้บนก็ยังจะดำเนินต่อไปเช่นนี้ ตราบใดที่คนทั้งหลายยังมีความเชื่อ ความศรัทธา ปรารถนาในตนเอง มีความสุข ความหวังในสิ่งที่ตนเองต้องการ ชีวิตของพวกเขาก็ยังจะยังดำเนินต่อไปเช่นนี้ตลอดไป